สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เชฟแต่งนะครับจะมาแจกสูตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้แจก
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำผิดปี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ แต่วันนี้เป็นเชฟเติมนะครับ แล้วก็วันนี้พาคุณแม่มาช่วยทำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเป็นลูกมือวันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆ อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ เป็นเมนูอะไรครับคุณแม่ครับ
ปลาต้มข่าปลาช่อนค่ะ
ครับต้มข่าปลาช่อนนะครับ ก็มีเครื่องปรุงไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะมีปลาช่อนนะครับปลาช่อนนานะครับ แล้วก็มี พริกเผานะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูทุบสับนะครับ ทุบหรือสับนะครับ แล้วก็หัวหอมนะครับ
หอมแดง
หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็
ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งครับ
ข่า
ข่าครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูด
น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียกอย่างละหน่อยค่ะ
น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ที่เราต้องใส่น้ำมะขามเปียกเนี่ยเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มีรสหวาน
เพื่อให้รสหวานตัดกับเปรี้ยวไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยครับเราก็เริ่มกันเลยครับ ก็เชิญ แม่ครัวใหญ่นะครับ แม่ครัวใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ
ตั้งกะทิ
ก็ในนี้ก็เป็นกะทิตั้งไฟนะครับ
กะทินะคะ
กับน้ำนะครับ
ตั้งกะทิค่ะ
นี่ครับ
กะทิอย่างเดียว
ไฟพอไหมครับเร่งอีกไหมครับ
พอค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ
นี่ครับ นี่ครับเชฟ ก็บอกนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับเป็นเมนูที่ไม่ยุ่งยากอีกเช่นเคยนะครับ
แล้วก็ ข่าค่ะ ข่าตามไปอีกนะคะ
ก็ตอนนี้เชฟแต่งก็เสียชีวิตไปจาก เราจากครอบครัวเราไปประมาณ 22-23 วันแล้วนะครับ
หอมแดงค่ะ
ก็เราตั้งใจที่จะออกมาทำเพจนี้เพื่อ
รอให้เดือดนะคะ
สานฝั นต่อของเชฟแต่งนะครับ คือเชฟแต่งอยากให้อาหารไทยโด่งดังไปทั่วโลกให้คนรู้จักนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็สวัสดีทักทายพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วก็ ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ คนไทยเราอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ สวัสดีคนไทยในอเมริกาด้วยนะครับ ก็นี่ครับ ต้มข่าปลาช่อนนะครับ วันนี้
เดี๋ยวรอให้เดือดเราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ
นี่ครับ ก็วันนี้เป็นคุณแม่นะครับพาให้คุณแม่มาทำให้ชมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเป็นลูกมือนะครับ คอยเก็บคอย เดี๋ยวเชฟเติมจะมาทำให้ชมบ้างนะครับ คลิปเดี๋ยวรอหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นคุณแม่กับคุณพ่อก่อนนะครับ ก็เรายืนยันว่า
ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ เดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดปุดๆแล้วนะคะ
นี่ครับพอเดือดพอกะทิเดือดน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่ปลาช่อนลงไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเริ่มมาดูความเวอร์วังอลังการนะครับ ก็ผมพยายามจะ
เดือด
ทำให้เชฟแต่งเหมือนเชฟแต่งอยู่ด้วยนะครับ
รอให้เดือดอีกทีนะครับ
ก็นี่จะ
รอให้เดือดอีกทีค่ะ
เอาชุดมาใส่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ พอเราตั้งเตาจนกะทิเดือดนะครับ แล้วก็ปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคนนะครับ เพราะว่า นี่เป็นทริคเล็กๆนะครับ คือถ้าคนมันจะทำให้ปลาเหม็นคาวนะครับ ก็คือจะเราไม่ต้องคนนะครับ ตั้งให้เดือดเลยนะครับ พอเดือดเราก็เริ่มใส่เครื่องเติมครับนั่นคืออะไรครับแม่ครับ
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ
เอาน้ำใน
เอาน้ำกะทิใน
เต็มกะทิเนี่ยมาล้าง
ราด
น้ำพริกเผา
ล้างลงไปนะครับ
บี้ให้มันละลายแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ
ครับนี่ครับ
เสร็จแล้วตามด้วยส้มมะขามเปียกค่ะ
ตามด้วยส้มมะขามเปียกนะครับ
ค่ะ2 ช้อนค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ
ก็รับรองความเวอร์วังอลังการสไตล์เชฟแต่ง
น้ำมะนาว
USA นะครับ
ใส่ทีหลังใส่น้ำปลาก่อนค่ะน้ำปลา
นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลานะครับ
น้ำตาลทรายนิดนึง
น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ นี่ครับ เพื่อตัด เปรี้ยวตัด หวานตัดเค็มนะครับ
เติมมะนาวเลย
แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะครับ นี่น้ำมะนาวนะครับ
2 ช้อนเอารสเข้มข้นเลยนะคะ
นี่ครับ ก็รับรองความเวอร์วังอลังการนะครับ
ใส่พริกค่ะ
แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ แล้วแต่ความชอบรสจัดเผ็ดเผ็ดมาก
ใส่มากใส่น้อย
ก็ใส่มากนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มน่ากินแล้วนะครับ
ใส่ใบผักชีฝรั่งนะคะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับพี่ๆครับ เราตั้งใจที่จะสานฝันเชฟแต่งต่อนะครับ
แล้วก็ปิดเตาค่ะ
นี่ครับ แล้วก็ดับเตาได้เลยครับ
ถ้วย
นี่ครับ
เพราะถ้าไม่ดับแล้วใบผักชีฝรั่งเนี่ยมันจะเหี่ยว
เสร็จแล้วครับ พอเอาผักใส่ไปแป๊บนึงก็ดับเตาได้เลยนะครับ
ไม่สวยน่ากินนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ
นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้มข่าปลาช่อนนะครับ by เชฟแต่ง USA ครับ แต่วันนี้เป็นคุณแม่นะครับ คือเชฟแต่ง USA เจ้าของเพจเสียชีวิตไปได้ 22-23 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ นี่ครับ ก็ น่าทานแล้วก็เวอร์วังอลังการนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆครับ ก็วันนี้ผมก็เอาหมวกกับ ผ้าคลุมผ้ากันเปื้อนของเชฟแต่งมาใส่นะครับ เพื่อ ระลึกถึงเชฟแต่งนะครับ เรายังคิดถึงเชฟแต่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงน้องนะครับ ก็วันนี้22-23 วันแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ต้มข่าปลาช่อนนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับแม่ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ้ย เนี่ย ก็ไม่รอนะจ๊ะ อย่าไปว่าเราเท้า อย่าไปไหนนะจ๊ะอยู่นี้ก่อนจ้า เราเพียง